สวัสดีครับวันนี้ พอดีว่าเอาอย่างนี้ครับพอดีว่าผมได้ หาคาบูนะครับหาคาบูมาใส่ รถที่ผมจะส่ง นะครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้ ผมไม่ต้องบอกว่าซื้อที่ไหนแต่ว่าเรื่องของเรื่องก็คือว่า คาบูแต่ละลูกเนี่ยมันก็จะเป็นคาบูมือสอง มันวนเวียนกันอยู่ในประเทศไทยหรือ มาจากญี่ปุ่น ถ้ามาจากญี่ปุ่นเนี่ยเรา เข้าใจได้นะครับว่า สภาพมันจะเป็นยังไงราคามันจะเหมาะสมไหม ลูกนี้ผมได้มาในราคาที่ พ่อค้าหรือช่างด้วยกันนะครับแบ่งให้กันมาแต่เรื่องของเรื่องก็คือว่า เขาก็เก็บคาบูมาจาก คนใช้รถนะครับคนใช้รถทั่วๆไป อันนี้คือมานี่ผมเพิ่งแกะห่อนะเดี๋ยวให้ดูก่อน นะครับ คือถ้าเป็นคนที่ผมไว้ใจอยู่แล้วเนี่ยผมไม่ค่อยซีเรียสอะไรนะ อันนี้หักอันนี้ ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับอันนี้ร้าวมันก็เป็นการตามอายุการใช้งานนะผมไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ผมซีเรียสก็คือว่า ผมจะให้ดูนะครับว่า อันนี้น็อตมาไม่ครบไม่เป็นไรมันนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ผมจะให้ดูว่าบางทีอ่ะ คนที่ขายคาบูออกมาเนี่ยนะครับ ผมอยากจะให้ แฟร์ครับคืออย่าหมก นะคาบูเนี่ย วิธีการจะขายคาบูนะครับ ต้องเปิดนะครับ ต้องเปิดให้เห็นเลย ถ่ายให้เห็นนะครับอุปกรณ์ภายในเป็นยังไง มีแตกหักเสียหายไหม ก็คือเรื่องของเรื่องก็คือ ผมได้ สั่งมาลูกหนึ่ง นะครับเอาไม่ออกเว้ย สั่งมาแล้วลูกหนึ่ง แต่ว่า เปิดออกมาเนี่ยมันเสามันหักเดี๋ยวผมมาต่อผมไปเอา เครื่องมือมาขันตรงนี้ก่อน นะครับก็ อันนี้ก็เป็น ถ้าลักษณะนี้เนี่ย ถ้าแบบนี้เนี่ย ผมจะขายต่อเนี่ย ผมก็ต้องเปลี่ยน นะ คืองานผมเนี่ยอันนี้ผมต้องเปลี่ยนอันนี้คือใส่มาเนี่ยมันใช้ไม่ได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นเจ็ตเนี่ยผมเดาได้เลยเจ็ตอุดมานะครับเจ็ตไม่ได้ใช้อันนี้เจ็ตอุดมาถ้าใช้เจ็ตแล้วตัวนี้เป็นอย่างนี้เนี่ย มันรั่วครับ แรงดันมันรั่วภายในเจ็ตจะไม่พุ่ง อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะเปิดเลย แต่ผมเดาว่าอุดเจ็ตมาถ้าแบบนี้นะ แน่นเชียว นะครับ แต่ในราคาที่ผมได้มาเนี่ยนะ ต่อให้ผมมาเปลี่ยนซีลถ้วย ผมมาเปลี่ยนผ้าปั๊มเจ็ตเนี่ย ผมยังไม่ซีเรียสเลยนะครับ แต่ขออย่างเดียวคืออุปกรณ์ของตัวคาบู มันต้องอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้นะเสาต้องไม่หักนะ เสาตัวเนี้ย เสาต้องไม่หักนะครับ อันนี้ลูกลอยเป็นลูกลอยจีนนะครับ เสาต้องไม่หักนะตัวนี้ต้องไม่หักไอ้นมหนูสโลต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันต้องถอดออกได้นะอันนี้ถือว่าโอเค ก็ พี่เขาก็เปลี่ยนมาให้ผมนะแต่กำลังจะบอกว่าสมาชิกหรือใครก็แล้วแต่ที่อยากจะขายคาบูมือสองนะครับ ซึ่งตัวเองไม่ได้ใช้แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วก็รวมไปถึงสมาชิกที่กำลังจะถอดล้างเองนะครับ ผมจะแนะนำให้ด้วย คือเวลาเราจะขายของ โดยเฉพาะคาบูต้องเปิดแบบนี้นะครับ ให้เห็นอย่างนี้เลย ถ่ายรูปมาเป็นช็อตๆเลยก็ได้ เสาไม่หักทั้งสองข้างนะครับ เสาไม่หัก อุปกรณ์ไม่บิน อันนี้ไม่แตกไออุปกรณ์ภายนอกเนี่ยสมมุติว่าอันนี้แตกบินหักไปมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ามันหักนะมันจะเป็นแบบนี้ ก็ลดราคาไปครับนะลดราคากันไป ราคาในตลาดที่ผมขายผมขายลูกละ 4,500 แต่ลูกละ 4,500 ของผมเนี่ยเท่ากับราคาโกดังนะครับ ของโกดังมาถึงเนี่ย คุณจะต้องเอาไปล้าง บางทีเผลอๆคุณจะต้องเอาไปเปลี่ยนพวกนี้ ซีลถ้วย เปลี่ยนตัวนี้ เปลี่ยนตัวนี้ โดนแน่ๆไอ้ตัวนี้โดนแน่ๆผมขายอยู่450อ่ะคือคาบูโกดังเนี่ย4,500 4,500ยังไม่พร้อมใช้ แต่ผมขายคาบูลูกละ 4,500ผมขายแบบพร้อมใช้คือคุณเอาไปใช้ได้จริง ๆ เลย ผมเซ็ตค่าโรงงานไปให้เลย ถ้าซีลถ้วยมาแบบนี้ผมเปลี่ยนไปให้ ถ้าอันนี้มาใช้ไม่ได้ผมเปลี่ยนไปให้ ลูกลอยถ้ามันไม่ดีผมเปลี่ยนไปให้ อะไรที่มันไม่ดีผมเปลี่ยนไปให้ ผมขายในราคา 4,500 บาท บางคนยังบอกว่าแพง อยากจะได้ลูกละกี่บาทดีครับ ถ้าพร้อมใช้งานอ่ะอันนี้ผมได้มาไม่ถึง 4,500 ผมรับได้ อันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเอง อันนี้เปิดเลย เมื่อกี้ผมบอกว่า อันเนี้ยถอดน็อต4ตัวแล้วยังไม่ออกเลยปกติมันต้องเด้งแล้วครับ มันต้องเด้งออกมาละโอเค อย่างเงี้ย ใส่กาวมาใส่อะไรมาใส่มาทำไมครับ ไม่ต้องใส่ไอ้พวกนี้ไม่ต้องใส่นะครับ ผ้าปั๊ม ดูสภาพผ้าปั๊มก่อน สภาพผ้าปั๊ม ดูเหมือนจะดีนะครับ เดี๋ยวผมต้องล้างก่อน เดี๋ยวผมล้างทำความสะอาด ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อันนี้เป็น ไดอะแฟรม Air Cut Off นะครับ อันนี้ผมบอกได้เลย ไม่ใช่ผ้าปั๊มใช้กับน้ำมันนะครับ จะมีลายแบบเนี้ย เราก็สังเกตครับ อันเนี้ยมันจะเป็นเดือย แหลมๆขึ้นมาแล้วตัดออก นะครับ อันเนี้ยมันไม่ทนหรอก เพราะว่ามันเป็น diaphragm air cut off ก็คือตัดอากาศ อยู่ในคาบูผมบอกได้เลยอยู่ในคาบูของ Phantom นะครับ แต่ของ Phantom เนี่ยอันเนี้ยผมขายถ้าของแท้นะ ของ Harley ผมขายของ Harley เนี่ย ผมขายแผ่นละ 450 บาท 450 บาทนี่รวมส่ง นะครับ แต่ถ้าเข้ามาเอาเองเนี่ยผมขาย 400 บาท นะค่าซองค่าส่งนู่นนี่นั่นค่าน้ำมันผมออกไปส่งในตลาดอีกนะผมคิด 50 บาท นะครับ ทุกอย่างมันมีต้นทุน อันเนี้ย มันสำหรับทำงานกับอากาศมันเป็นไดอะแฟรม ควบคุมอากาศนะครับ vacuum นะครับ มันจะไม่โดนน้ำมัน หรือมันจะโดนละอองน้อยมาก แต่ถ้าเป็นผ้าปั๊มเจ็ตเนี่ย มันจะอยู่กับ น้ำมันโดยเฉพาะเลย นะ จะอยู่กับน้ำมันโดยตรงเลยครับ มันจะแช่อยู่ในน้ำมันตลอด 24 ชั่วโมง 365 วัน ตลอด นี่คือของผม นะครับ ไป search หาดูได้ครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ใช้ในฮาร์เลย์นะครับ ใช้ในฮาร์เลย์นะครับ เดี๋ยวผมต้องก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาด ถ้ามันใช้ได้ผมก็ใส่ตัวเดิมนะครับผมก็ต้อง save อะไหล่ของผมไว้ นะครับ เอาไว้ใส่กับอันที่จำเป็นนะครับ เอาไว้เปลี่ยนใส่ให้กับสมาชิกที่จำเป็น อะไรพวกเนี้ย อันเนี้ยรูนิดเดียวอันนี้อย่างเงี้ยผมต้องแก้ไข ก็คือผมทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดนะครับ แล้วก็บอกกับสมาชิกหรือใครที่จะขายคาบู Vulcan หรือคาบูอะไรก็ได้ครับคาบูอะไรก็แล้วแต่กรุณานะครับ เปิด แสดงให้เห็นว่าภายในเนี่ยเป็นยังไง นะครับ เข็มลูกลอย โอเคไหม นี่ถือว่าโอเค แล้ววิธี เดี๋ยวตอนนี้จะมาบอกวิธีในการเอา สลัก อันนี้ออกนะครับเอาสลัก ตัวนี้ออก สลักตัวนี้ ซึ่งถ้าเอาออกไม่ดีเนี่ย เสาแตก ผมจะมีวิธีของผมผมกล้ารับประกันได้ว่า ถ้าผมเอาออก ไม่มีแตก ต้องค้ำไว้อย่างนี้ครับ ค้ำเสาล่างไว้ นะครับค้ำเสาล่างไว้ แล้วก็หาเหล็กหรือตะปูหรืออะไรก็ได้ครับที่มันมีขนาดที่เท่ากัน ค้ำเสาล่างไว้นะครับเนี่ยจะอะไรก็ได้เดี๋ยวผมใช้ลูกบล็อกนะครับ ค้ำเสาล่างไว้แล้วค่อยๆนะครับ ค่อยๆ พอมันเริ่มขยับก็ ค่อยๆแล้วลองดูครับเอามือดึงได้ไหม เพราะว่ายิ่งคาบูมาจาก ญี่ปุ่นนะคาบูมาจากญี่ปุ่นเนี่ย ไม่รู้อ่ะมันจอดแช่เน่าแช่น้ำเค็มแช่หิมะแช่อะไรมา ไม่รู้กี่ปีอ่ะกว่าจะมาหาเราอ่ะ มันแน่นครับ Kawasaki คาบูมันเนี่ย CV เนี่ย ชอบมีปัญหาเสามันชอบแตก นะ เพราะฉะนั้น คาบูทุกลูกถ้าผมได้แกะตรงนี้นะผมจะระวังมาก ผมจะ มีวิธีของผม และผมก็เนี่ยนะผมแนะนำให้แล้วนะครับ ตอกออกยังไงไม่ให้มันพัง นะครับ สมมติถนัดข้างนี้ก็หนุนข้างนี้จริงๆอ่ะมันจะต้องเอาออกข้างนี้นะครับ เนี่ยมันต้องเอาออกด้านนี้ นะครับ เหมือนคาบูฮาเล่เนี่ยตรงนี้เขาจะมีลูกศรเลย ชี้ออกไปทางนี้ ตัวเนี้ย ก็คือมันเป็นคาบูตระกูลเดียวกันนะครับ อันนี้ผมก็กำลังจะบอกว่าถ้าผม เอาออกรับรองว่าไม่มีแตกเพราะว่าผมเคยทำแตกมาแล้ว ผมเลยรู้ว่าควรจะต้องทำยังไง มันถึงจะไม่แตกมันถึงจะไม่หัก เพราะฉะนั้นถ้า จะว่าผมทำหักมันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันเป็นไปไม่ได้ ผมอย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นี้ พอเวลาเราค้ำข้างหนึ่งไว้แล้วเนี่ยมันไม่มีแรงกระแทก มันมีแรงกระแทกอะแต่ว่าตัวขามันอะมันมีอะไรหนุนอยู่ นะครับมันก็เป็นหลักง่ายๆครับเป็นหลักธรรมดาเลยสมัยก่อนเนี่ยผมคิดน้อย ก็ตอกออกไปธรรมดาเพราะว่าอย่างคาบูยี่ห้ออื่นๆเนี่ยบางทีเอาแค่ อะไรแหลมๆเขี่ยมันก็ออกละแต่ Vulcan ไม่ใช่ครับ Vulcan โคตรแน่นเลย นะฮะ ก็แนะนำสมาชิกหลายๆคนด้วยนะครับเวลาจะเอาออกนะครับเวลาจะล้างคาบูตัวนี้สำคัญระวังให้มากๆเลยนะครับ เอาอันนี้รองไว้นะหาอะไรมาลองครับอย่างเงี้ย ลองขาข้างข้างหนึ่งว่าสมมุติเราจะตอกลงตรงนี้เราต้องลองข้างข้างใต้ไว้ นะครับเปิดรูอย่าไปปิดรูมันนะเราต้องเปิดช่องให้สลักเขาหลุดออกไปด้วย ก็ค่อยๆตอกครับค่อยๆค่อยๆแก๊ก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  นิดเดียวก็พอครับ แต่ถ้ามันแน่นมากๆก็ หาโซแนกฉีดทิ้งไว้สักนิดนึงก่อนนะครับใจเย็นๆอย่าไปใจร้อน นะครับ แล้วก็ไอคาบูไอ นมหนู สโลเนี่ยในเนี้ย ก็ใจเย็นๆหน่อยครับต้องหาไขควงปากแบนที่มันพอดีอ่ะ มันต้องพอดีครับเครื่องมือทุกอย่างมันต้องพอดีผมก็สะสมผมก็หาไว้จน มันมีพอดีอ่ะเนี่ยเห็นไหมครับ ผมใช้แบบนี้ยาวๆยาวมันจะมีแรงบิดเยอะครับ นะ จับให้มั่น พอออกแล้วก็ หมุนออกมาเลย นะครับ ไอ้ตัวนี้อย่าให้หักอย่าให้คา แต่อันเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันจะบานนะ ขอบมันจะบานอ่ะ พอบานปั๊บมันจะ ไม่ค่อยจะออกให้ บางลูกผมต้องเจาะทิ้งเลยอ่ะ อันนี้น็อตมันไอ เกลียวมันคลายหมดละ แต่มันไม่ยอมออก อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมมีวิธีของผมขอให้เกลียวมันคลายได้ก็เป็นใช้ได้ ครับเวลาจะขายเราต้องเปิดออกมาครับโชว์เลยนะ เสาไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยแตกนะครับ อันนี้ มีรอยร้าวนะครับ อันนี้แตกนะครับ นู่นนี่นั่นนะครับ เข็มลูกลอยเป็นยังไง นะครับ ลูกลอยอันนี้ลูกลอยใหม่ครับผม ซีลถ้วยเป็นยังไง นะครับผ้าปั๊มเจ็ตเป็นยังไงสภาพ เราจะขายของเราต้อง ชัดเจนครับเราต้องชัดเจนนะครับ คนที่เขาซื้อไป เขาก็สามารถเอาไปใช้ต่อได้หรือเอาไปบำรุงรักษา ไปแก้ไขอีกนิดๆหน่อยๆก็โอเคครับอย่าหมกไปเพราะโอ้โหคาบูทั้งลูก ถ้าเกิดเสานี้แตกมานะผมแค่ผมอย่างอื่นดีหมดนะแค่เสาแตกนะผมรับซื้อเป็นอะไหล่มาแค่500 บาทอ่ะ นะครับ คนที่เขาซื้อไปเนี่ยเขาจะไปขายต่อเขาเป็นพ่อค้าเขาจะไปขายต่อหรือเขาจะอะไรมันเรื่องของเขานั่นคุณคือคุณขายให้เขาแล้วเขาไปทำอะไรนั่นเรื่องของเขาแต่ มันเป็นยังไงต้องบอกครับ อย่าไปหมกเม็ดอย่าไปอะไรไว้นะฮะ อย่างที่ผมซื้อพี่เข้ามาเนี่ย พี่เขาก็ดูแล้วว่ามันมีร่องรอยนะมันมีร่องรอยใช่มันมีร่องรอยครับพอกกาวมา ข้างนี้ ข้างนี้นะพอกกาวมา สองด้านเลย คือมันแตกแปลกครับมันแตกเป็นวงแหวนก็คือถ้าใส่สลักอยู่เนี่ยไอเนี้ยไม่หลุด มันไม่หลุด แต่ถ้าเอาสลักออกปุ๊บมันก็หลุด และไอ้กาวที่พอกมันก็หลุดไป นะครับ โอเค ผมก็แจ้งไปแล้วว่าเดี๋ยวผมจะลองทำดูว่ามันจะได้ไหมพี่เขาบอกโอเคเขาเปลี่ยนโอเคพี่เขาก็ดีครับเพราะว่าเขาก็รับผิดชอบ ของของเขา นะครับ มันจะเป็นรอยเก่ารอยใหม่อะไรไม่รู้แต่มันมีการพอกกาวมาก็ถือว่ามันไม่ดีมา คือถ้าผมขายของไปแล้วผมลืมดูหรือผมพลาดตรงที่ว่าเอ้ยผมดูไม่ละเอียดแล้วผมขายออกไปแล้วไปหน้างานแล้วมันมีปัญหาเนี่ย ผมรับคืน รับผิดชอบ เหมือนพี่เขาเหมือนกัน โอเคครับฝากกันไว้นะครับยาวหน่อยนะ17-18 นาทีละ จะขายของโชว์ครับคาบูโดยเฉพาะคาบูต้องโชว์แบบนี้นะครับ ถ้าเสาไม่หักเท่าไหร่ว่าไปถ้าเสาหักผมตีอะไรผมให้500แค่นั้นแหละ โอเคครับผม